3 เทคนิคการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของพิธีกรมืออาชีพ พิธีกรมืออาชีพใช่ว่าจะพูดเก่งอย่างเดียวค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเอาตัวรอดบนเวทีได้ค่ะ 3 เทคนิคนี้เอาไปใช้ดูนะคะ 1. ตั้งสติแล้วก็ยิ้มไว้ก่อนค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นมั่นใจไว้ก่อนนะคะ บางทีแขกไม่มาไมค์ดับ ไฟดับโหเยอะแยะจิปาถะค่ะที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ตั้งสติยิ้มไว้แล้วก็แก้ไขตามสถานการณ์นั้นๆอย่างมั่นใจ 2. เตรียมแผนสำรองไว้เลยนะคะ แผนสำรองที่พิธีกรจะต้องเตรียมไว้คือรู้งานนั้นๆ ข้อมูลในงานนั้นๆเป็นอย่างดีค่ะ เพราะเราจะได้เอาเรื่องต่างๆเนี่ยมาเล่าถึงวัตถุประสงค์ถึงความเป็นมาของงานนั้นได้นะคะ และข้อที่ 3 ค่ะ ชวนแขกที่มาร่วมงานนะคะ ร่วมสนุกกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถาม Q&A หรือว่าเล่นเกมนะคะนี่เป็นแผนสำรองค่ะที่สำคัญคือต้องตั้งสติให้มั่นนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ให้รอดทุกเวทีนะคะ อย่าลุกลี้ลุกลนค่ะ มีสติใจนิ่งๆเข้าไว้นะคะ แล้วคุณจะดูเป็นพิธีกรมือโปร พิธีกรมืออาชีพได้ค่ะ เอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ ได้ผลยังไง อย่าลืมทักมาใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ อาจารย์ธัชช่าพร้อมที่จะแก้ปัญหาให้กับการพูดในที่สาธารณะของหลายๆคนนะคะ ที่ยังมีปัญหาอยู่นะคะ เพราะว่าเคยเจอปัญหาเหล่านี้มา 30 กว่าปีนะคะ ที่ทำงานด้านการพูดด้านการเป็นพิธีกรเป็นวิทยากร และก็จัดรายการวิทยุค่ะ ก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาให้กับหลายๆคนนะคะที่อยากจะก้าวเข้ามาสู่การเป็นพิธีกรมืออาชีพสร้างเงินสร้างรายได้ค่ะ ยังไงก็ทักมาใน LINE แอดได้เลยนะคะ @kru.thatcha ค่ะ อยากจะรู้เรื่องอะไรถามมาได้เลยนะคะ